Hi Hi ฮัลโหลขอภาพหน่อยจ้า รำให้ดูหน่อยจ้า ขอภาพหน่อยจ้า จะได้เอาไปลง ฮะขอภาพหน่อยจ้า รำให้หน่อยจ้า อ๋อเพียวเรียงอ่ะ งามแท้ อืม จะเป็นนกไก่นะบอ มันก็หลายตัวจะเป็นตัวใดแต่ค่อยไก่สวนกว่าอยู่อ่ะ หืม ว่ามันเดินใจ ให้หาเพื่อไอ้อ่ะ <laughs> ขออะไรนะไม่ทำร้ายหรอกขอถ่ายหน่อยถ่ายใกล้ๆหน่อยนะ ให้ พูดหน่อยอารำให้ดูหน่อยเหมือนเมื่อวานนี้ตีปีครับพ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 ับให้หน่อยนะครับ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  ได้ไหม ให้ ให้ขอดูใกล้ๆหน่อยนะอ่าพูดอะไรได้ตัวไหนวันนี้ตัวไหนหวยไทยตัวไหนวันนี้บ่ายสี่จะออกสามสามบ่ายสี่นี่ตัวไหนขอหน่อยได้ไหม หวยรัฐบาลไทยขอหน่อยได้ไหม ได้ไหมอืม โอ้ยุงเยอะ ฮะขอหน่อยได้ไหม หืม ขอหน่อยได้ไหมตัวไหน หรือเอาของไต้หวันก็ได้ไต้หวันสามคู่ตัวไหน เอาของไทยสอง ล่างสองตัวบนสองตัวได้ไหม ขอได้ไหม ตัวไหน ตัวไหนจ้า โอ้ยหาควายอ่ะ หาควายอ่ะ หาเปรี้ยวเรียงอ่ะ อ๋อ ฮันน่ะ <laughs> อันน่ะ โอ้ยถ่ายใกล้ๆหน่อยนะจ๊ะอ่าพูดอะไรจ๊ะฮะ จะพูดอะไรพูดหน่อยพูดหน่อยตัวไหน ตัวไหน เขาไม่ทำร้ายกันหรอก อ๋อ อาศัยซึ่งกันและกันเนาะ ฮะโมซงโมเซียง โมเซียงเตอฮะ หามาหามา 讲话好吗？讲话好吗？啊？讲话好吗？夫妻满满，好事如意，好吗？ ของก็เห็นกันครั้งแรกกับย่านกัน <laughs> ใส่หน้ากาก นกว่าใส่หน้ากากเลยคนได้ใส่หน้ากากนะ <laughs> เนาะ เนาะ น่ารักจัง เอาน่ารักจัง ปีปีโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชอา อามีโทโฟ ฮะอามีโทโฟฮะโอ้ยบักกิ้วปิมปิมปิม เอ็นจินเลียงเลียงเลียง จังว่า หามา หามาหาปูหาดอ หาปูหาดอ เอาผู้เห่าดาขอถ่ายรูปหน่อยนะ โอ้ย ขอนั่งดีๆหน่อยปวดแข้งปวดขาเด้อไม่ไม่ทำอะไรหรอกพูดด้วยเฉยๆพูดด้วยเฉยๆเล่นด้วยเฉยๆเนาะ มาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดให้ได้เยอะๆเด้อ ไม่ได้ทำร้ายใครเรามาหาเก็บเห็ด อืม เอามา ผู้ชีมันมัน พูดหน่อยนะ ขอขอพูดหน่อยพูดพูดหน่อยออกเสียงหน่อยออกเสียงหน่อย ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่หาว นี่หาวมา นี่หาวมา เห่าเห่า เห่าผู้เห่า เฮ้ยจังว่ามาเอ้ย น่ารักจังเลย ไอ้หนูน่ารักจังเลย อ่า ตัวผู้หรือตัวเมียจ้าฮะ ครับ สวัสดีครับ นี่หาวนี่เหอะ อ๋อ very good very good very good น่ะ very good very good หาวหาวเตอ จ้างหาวหาวเตอ โอ้ย พูดกันไม่รู้เรื่องพูดให้ฟังหน่อยแล้วก็ลำให้ฟังก็ได้เหมือนเมื่อวานเนี่ยนะ คนละตัวกันเลยนะเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเราเจอมันก็หลายตัวเลยเนาะอยู่สวนก็หลายตัว เห็นกันครั้งแรกก็ไม่กลัวกัน <laughs> ตีสื่อเจนเวียนเนี่ย <laughs> เอ้ย <laughs>